ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่พี่ FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะ อยู่กับเราช่องพังน้ำหวานค่ะ วันนี้นะคะก็ซุ้มท่าทรายนะคะ ก็เตรียมต้น ดอกเงินนะคะ ไปถวายที่วัดบ้านท่าลาดนะคะ นี่ก็เป็นควรต้นค่ะ อันนี้ก็ควรน้ำแม่บ้านค่ะ นี่ก็ควรจ่อยค่ะ อันนี้ก็แม่ของสีดอขุนเงินค่ะ อันนี้ก็พ่อของพ่อใหญ่ทองคำค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ทำบุญกฐินค่ะ
มาบุญน้ำกันด้วยครับพี่น้อง มาบุญกฐินด้วยกันนะครับ มาบุญครับกฐินบ้านทลาดนะครับนี่คือทีมงานซุ้มท่าทรายนะครับ
ทำ
ครับผม
กี่ถังคะวันนี้
อ๋อก็
กี่ถังคะ
แม่คนเงินครับ
กี่ถังครับ13 ถังค่ะ ก็13 ถังนะคะ แต่ละเชือกใช่ไหมคะ13 เชือกใช่ไหมคะร่วมแห่ในวันนี้ หลายเชือกอยู่นะคะ ค่ะ
นี่ไม่ได้ครับ
ค่ะ นี่ควรรักนะคะ
กินของปุ้นครับ
กินอะไรคะ
ของปุ้นของปุ้นครับ
ภาษาอีสานว่าข้าวปุ้นนะคะ ค่ะ แล้วก็ มีขนมจีนนะคะ จากช่องพังพี่ดาวนะคะ มาเลี้ยง ควรช้างเพื่อนๆนะคะ ของซุ้มท่าทรายค่ะ
ผมควานรักล้างท้องมาจากที่สารคามเลยครับเพิ่งกลับมาถึงเมื่อวานครับ ล้างท้อง ครับก็ฝากขอบคุณ พี่ FC นะครับ ช่องพังพี่ดาวนะครับ ที่ ทำให้ ชาวบ้านและควานช้างซุ้มท่าทรายได้อิ่มกันนะครับผม
ค่ะ
ก็ขอให้ FC นะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ให้หายป่วยเร็วๆนะครับ
วันนี้หน้าของคนรักหน้าดูอิ่มบุญมากเลยนะคะ หน้าใส
รูปหล่อ
มากเลยค่ะ ค่ะแล้วเราจะพาพี่พี่ FC นะคะ ไปดู ขนมจีนนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นพ่อของขันเงินนะคะ
สวัสดีครับ
แซ่บบอค่ะ
แซ่บครับ
ทั้งแซ่บทั้งอิ่มท้องและอิ่มบุญนะคะ วันนี้ค่ะ
ขอบคุณ FC ที่เป็น
ค่ะ ค่ะ FC จากช่องพังพี่ดาวเนาะ
เอาบุญนำกันเด้อ
จ้า บรรยากาศก็ดีนะคะ เย็นสบายเลยค่ะ ทีนี้ก็บ้านของคนโต้งนะคะ เรามา อันนี้ก็แม่บ้านของคนโต้งค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้แม่ของขันเงินค่ะ ค่ะ แล้วก็ ไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ แต่บอกคนตะ อันนี้น้ำยาไก่เนาะ น้ำยาไก่ คนต้นกินแบบแซ่บอีหลีเลยค่ะ ก็แบบนี้แหละค่ะ พี่ๆ FC เราอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะคะ เราอยู่กัน แบ่งปันกันค่ะ เรามาดูคนแม่กินนะคะ แซ่บบ่ กินหมดกี่ถ้วยแล้วเนี่ยหมดกี่จานแล้วคะ
ได้แล้วครับ
ถ้วยแรกใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปถาม แม่สีดอคุณเงินกันนะคะว่า ค่ะคนรักตอนนี้ยอดอยู่ที่เท่าไหร่คะยอดกฐินเรา
ตอนนี้ก็ ยังไม่เป็นทางการนะครับ คร่าวๆก็น่าจะมีสัก20,000 กว่านะครับผม
20,000 กว่าคะแนนนะคะ
ใช่ครับ ตอนนี้กำลังยุ่งๆครับผมกำลังเสียบอยู่นะครับผม
หาใส่แม่มาก
ดีใจไหมคะวันนี้
ดีใจค่ะ
คนโต้งมันหนูไม่เห็นคนโต้งเลย
ควันโต้งไปธุระค่ะ
อ๋อคนโต้งไปธุระนะคะ
ไปทำธุระแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวมาค่ะ เอาจะ
ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ก็ขอขอบพระคุณช่องพังพี่ดาวนะคะ ที่ เลี้ยง ขนมจีนในวันนี้นะคะ ขอให้ พี่ FC นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ให้ดัง อายุยืนยาวเหมือนขนมจีนเลยค่ะ
ไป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 เพิ่นละ
เอ๊ะพ่อของขันเงินเนี่ยสองจานแล้วมั้งคะนี่
อันที่สามครับ
โอ้คงจะอร่อยแซ่บน่าดูเลยนะคะ น้ำยาของแม่บ้าน พังพี่ดาวทำนะคะ ไก่เน้นๆเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ฝนก็เหมือนจะตกนะคะ
แล้วเดี๋ยวไปให้ทาง
เราจะตั้งขบวนกี่โมงคะ
ตอนบ่ายครับผม ช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายนะคะ
ตั้งขบวนช่วงบ่ายประมาณบ่าย2 3 โมงพุ่นละ
ค่ะ คนอ้วนมาแต่ไหนคะ
มาแต่บ้านครับผม
ดีใจไหมคะวันนี้
ดีใจหลายครับผม ดีใจหลายครับ มาได้ครับ
พี่น้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ต่างคนต่างช่วยกันอย่างขมักเขม้นเลยนะคะ
อยู่ในวัดมันอยู่เลย เอ้เขาอะไรเขาคุยว่าเอาพี่ว่าเอาไปขึ้น เขาใส่ผมไปเอาข่าวสาร
นี่เราว่านี่ลูกสาวคนใหญ่เรา
ไหนจะมาจากไหนจะจง
เราจะยังไม่จงเลย
ตัวเนื้อลูกหมีคือแก่นดีเด้อ นี่นี่เลยแยกว่าต่างกันไปเลยเนื้อเราแก่นดี
อันนี้นะคะก็แฟนของคนตาม แฟนของคนตามพังน้องส้มนะคะ ก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ก็ฝากพี่ๆ FC นะคะ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ในช่องพังน้ำหวานด้วยนะคะ เดี๋ยว สวัสดีค่ะ